เช้านี้ ทีมงานตำบลปลาปากไปแกะมาให้ รังต่อหมดไปพันท่านรอง มาแล้วเอา ขอบคุณครับคุณนายนะครับท่านนายกนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดสวัสดีครับคุณนายครับครับนายกครับ ฉะนั้นมีตัวช่วยท่านผู้ว่ามีตัวช่วยแล้วให้คุณนายช่วยทำเอาประเภทง่ายๆคือยำต่อกันแล้วกันเนาะ เอาเป็น ยำต่อ เอายำต่อกันแล้วกันเนาะ ครับ นางรำพับได้นางรำแต่ละซุ้มเดี๋ยวท่านผู้ว่าเยี่ยมให้กำลังใจแต่ละซุ้มเตรียมตัวรับท่านผู้ว่าครับอาจารย์ท่านใดที่มีเมนูที่ให้ท่านผู้ว่าท่านสส และก็ท่าน ผู้ว่าได้ชิมเตรียมไว้เลยครับ เตรียมไว้เลยนะครับแต่ละซุ้ม นะครับเตรียมไว้เลยครับ เมนูที่ท่านเตรียมไว้ให้ทางคณะกรรมการเราแล้วก็ ให้ท่านว่าส่วนราชการระดับจังหวัดได้ชิม ตัวนี้ท่านผู้ว่าทำ ยำต่อใช่ไหมครับ ยำต่อหัวเสือ รังต่อที่ท่านผู้ว่าทำอยู่ตอนนี้ครับราคา 1,800 บาท หนึ่งรังครับแกะมาสดๆร้อนๆทางตำบลปลาปากของเราแกะมาสดๆร้อนๆนะครับให้ท่านผู้ว่าได้ประกอบอาหารในวันนี้นะครับมูลค่า 1,800 บาท ครับ ประกอบอาหารนะครับ
โรย กระเทียม
ฉะนั้น แบ่งกันชิม
ครับครับ
รสชาติ
เดี๋ยวคาไว้ก่อนครับเอียงไว้ก่อนครับผู้ว่าครับ
อย่าลืมแป้งนัวครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายแป้งนัวคุณนาย ว่ากัน นายกเหล่ากาชาดมีคุณนายท่านผู้ว่าบอก ครับ ทำ อาหาร ได้อยู่แล้วคุณนายบอกครับ อร่อยอยู่แล้วครับนะครับแค่ชิมนี่ก็อร่อยแล้วท่านผู้ว่าไม่เคยทานอาหาร ไม่เคยทานอาหารประเภทต่อ ท่านผู้ว่าลองปรุงดูก็ชิมแล้วอร่อยแล้วนี่ครับครับ เติมน้ำส้มนิดหน่อย เติมน้ำปลานิดนึง นะครับอย่าใส่มากเดี๋ยวเค็ม เน้นก็คือแป้งนัวครับ แป้งนัวที่จัดมาให้ห่อละ50ใส่นิดเดียวอร่อยครับ แป้งนัวห่อละ50 บาท <laughs> ครับ หลังจากท่านผู้ว่าประกอบเสร็จแล้วก็จะให้ท่านหัวหน้าส่วนราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรองวรวิทย์พิมพามิตร ผู้เชี่ยวชาญด้านต่อให้ท่านวรวิทย์พิมพ์ก่อนเพื่อน ท่านรองวรวิทย์กับท่านสสชุกการกุลวงศา ครับ ชิมก่อนคนแรก อร่อยไหมเฮ้ย สมราคา รังละ 1,800 บาท สด สะอาดปลอดภัย ไร้โรคแอนแทรก ต้องงานกินต่อหัวเสือของปลาปากของเราครับ อาชีพต่อไป ให้เป็นคุณนายท่านผู้ว่าท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมครับ นี่คือเมนูยำต่อหัวเสือโลกครับ นี่คืองานระดับโลก ท่านรองผู้ว่าท่านว่าที่รัฐมนตรี ท่านรองผู้ว่าครับโอ้ ครับ ท่านนายกอนุชิตหงสาดี ท่านนายกเบียร์ลองชิมครับลองชิมดูท่านนายก ของแท้ของแท้ มีรับประกันครับ เพิ่งแกะมาเมื่อเช้านี้สดๆร้อนๆแกะมาลังละ1,800เดี๋ยวจะได้ซุ้ม ท่านผู้ว่าจะไปเยี่ยมให้กำลังใจซุ้มปลาปากซุ้มตำบลหนองอี ซุ้มโคกสูงซุ้มตำบลมหาชัยซุ้มเทศบาลปลาปากซุ้ม องค์การบริหารส่วนตำบลกุดตะไก้ ซุ้มตำบลโคกสว่างซุ้มองค์การบริหารส่วนตำบลนามะเขือและ